ขอสวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วย ผู้ที่มีนาใกล้ห้วยพี่น้อง ก็เลยชื่อช่องว่าพ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วยนะครับพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นเรื่องจริงเนาะพี่น้อง ผู้ลางคนที่สงสัยว่าคือจั่งตั้งชื่อช่องว่าพ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วย เพราะว่านาพ่อใหญ่นุอยู่ติดห้วยพี่น้อง ก็เลยตั้งชื่อว่าพ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วยเนาะ อยากข้าวพี่น้องมื้อนี้ ก็เลย 4 ทุ่มแล้วพี่น้อง ตอนนี้อยาก บ่กินข้าว มากินขนมเปี๊ยะ ไปตลาดมามื้อนี้ครับพี่น้อง ซื้อขนมเปี๊ยะมา ว่าสิกินแต่กล้วย กินหลายแล้วกล้วย มื้อเช้าก็กินหน่วยหนึ่ง หว่างบ่ายๆ ก็กินเคิ่งหน่วยพี่น้อง มันหน่วยใหญ่ กินหลายเลยสิบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยกินส่ำนั้นล่ะ ย้านนอนบ่หลับ อันนี้ก็ไปตลาดมาพี่น้อง ว่าสิบ่ซื้อดอก หำเหียมฮ้อนอยู่ จับแล้วจับอีกก็เลยเอา ติดในรสชาตินะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้พ่อใหญ่นุนั่นกินกาแฟดำบ่ใส่น้ำตาลนะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าว่ามันดีต่อสุขภาพ ก็เลยลองกินเบิ่งนะพี่น้องเนาะ หนาวพี่น้อง อากาศหนาว ตอนนี้มื้อนี้นะ ตอนกลางเว็นนะ 8-9 องศา แต่ว่าตอนกลางคืนว่า 1 องศาพี่น้อง พ่อใหญ่นุก็เลยใส่เสื้อ ใส่เสื้อหลายตัว หิมะก็ตกเมื่อวานพี่น้อง อากาศที่จริงแล้วอากาศอุ่นขึ้นมาแล้วเด้ จั่งใดมาหนาวลงอีกวะนี่แหม อ้าว อากาศจั่งใดคือมาเป็นจั่งซี้พี่น้อง ดอกไม้ดอกหมอกต้นหมากต้นไม้อิหยังก็ป่งยอดป่งใบแล้ว เดี๋ยวพ่อใหญ่นุสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่จักคลิปอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ดอกไม้นะครับ ใบมันป่งนะครับ ดอกมันกำลังโรย ใบมันก็ป่ง <coughs> หิมะลงน้อยๆ พี่น้อง แต่ว่าทางเยอรมันนะลงหลายพี่น้อง เห็นพี่น้องทางเยอรมันเนาะลงหลาย อยู่ทางเยอรมันลงหลาย แต่ว่าฝรั่งเศสลงน้อยๆ พี่น้อง แต่ว่าละอุณหภูมิลดลงอีกเนาะ อุณหภูมิลดลงอีก มื้อนี้ก็พ่อใหญ่นุสิมาร้องเพลงเนาะพี่น้อง สิมาร้องเพลงสู่ฟัง ชื่อเพลงว่า ตามน้องกลับศรีสะเกษพี่น้อง เรื่องมันก็ผู้สาวหนีหายไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่าวก็เลยนำออกนำหาผู้สาวจากศรีสะเกษข้ามเขตไปฮอดหาเมืองลาวพุ้น แต่ก็บ่เห็นพี่น้อง <coughs> กลับมาเมืองไทยหาถามผู้นั้นถามผู้นี้นะครับ ก็บ่เห็น ก็ได้ฮ้องไห้กลับเมืองดอกลำดวน เขตถิ่นภูเขาไฟนะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังนะพี่น้องเนาะ เป็นเพลงล่ะพี่น้อง มันเป็นเพลงเนาะ ก็เลย มีเนื้อหาสาระเป็นแบบนี้พี่น้องเนาะ ม่วนบ่ม่วนก็ลองฟังเบิ่งนะพี่น้องเนาะ พิเศษนะครับพี่น้อง ก็ฟังได้ซุคนนะพี่น้อง แต่ว่าพิเศษสำหรับช่องนิดอินชาแนลนะครับ เพิ่นเป็นคนศรีสะเกษนะครับ เป็นยูทูบเบอร์พี่น้องเนาะ ช่องเพิ่นก็สิไปหายามพี่ยามน้อง นำท่งนำท่า นำฮั้วนำสวน พาไปหาปูหาปลานำหนองนะครับพี่น้อง นำหนองนำสา เป็นจั่งซั้น หากินข้าวป่า เป็นช่องสนุกสนานเฮฮานะครับพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันเข้าไปเป็นพี่เป็นน้องเพิ่นก็ลองไปเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ จับไม้จับมือนำเพิ่นนะครับ ภาษาอังกฤษครับพี่น้อง นิดอินชาแนลนะครับพี่น้อง NITT อิหยังล่ะ AIN นะครับพี่น้อง นั่นล่ะ นิดอินชาแนลนะครับพี่น้อง ภาษาอังกฤษ เพิ่นเป็นคนสนุกสนานพี่น้องเนาะ ลางเทื่อก็พาไปเบิ่งบุญผะเหวดจั่งซั้นพี่น้องเนาะ ไปแห่บุญแห่หยังไปจั่งซั้นนะครับ เป็นสนุกสนานนะครับ ลองเข้าไปเบิ่งช่องเพิ่นนะพี่น้อง ช่องเพิ่นก็ใหญ่แน่แล้วล่ะ ช่องเพิ่นก็ใหญ่แล้ว มื้อนี้ก็เลยสิมาร้องเพลงนะครับพี่น้อง <coughs> สู่ฟัง ขอเชิญรับชมรับฟังได้ครับ ขับร้องโดยพ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วย ผู้ที่มีห้วยอยู่ใกล้นานะครับพี่น้อง ลืมแล้วหรือเขตศรีสะเกษถิ่นภูเขาไฟ ตั้งแต่น้องนางห่างไกล จากพี่ไปไม่มีข่าวคราว จากศรีสะเกษข้ามเขตไปหาเมืองลาว เวียงจันทน์ก็ไม่ได้ข่าว ปากเซเงาน้องเจ้าบ่เห็น กลับคืนถิ่นไทย ที่หนองคายตามหาคนดี ถ้าบ่อสีเชียงใหม่ไม่มี โอ้คนดีอยู่ไหนเนื้อเย็น ทั่วเขตหนองคาย ถามพ่อใหญ่สายก็บอกไม่เห็น ไปพยัคฆ์ถามบ้านยายเพ็ญ ก็บอกบ่เห็นชมตรู่อยู่ไหน ถามข่าวยายทิพย์ที่ขอนแก่นดินแดนดอกคูณ อยู่ไหนเนื้ออุ่น แม่คุณตอนนี้อยู่ไหน ยายทิพย์ก็บอก ไม่รู้ไม่เห็นสามวัย ฟังแล้วน้ำตารินไหล ซมซานกลับไปเมืองดอกลำดวน นั่งน้ำตาไหล คิดอะไรไม่ออกชอกช้ำ น้องจ๋าเธอช่างใจดำ พี่ระกำใจช้ำกำสวน ถ้ายังไม่ตาย ชมชายกลับดงลำดวน สงสารเถิดนะเนื้อนวล หนุ่มเมืองลำดวนใจจวนขาดแล้ว ถามข่าวยายทิพย์ที่ขอนแก่นดินแดนดอกคูณ อยู่ไหนเนื้ออุ่น แม่คุณตอนนี้อยู่ไหน ยายทิพย์ก็บอกไม่รู้ไม่เห็นสามวัย ฟังแล้วน้ำตารินไหล สมสารกลับไปเมืองดอกลำดวน นั่งน้ำตาไหล คิดอะไรไม่ออกชอกช้ำ น้องจ๋าเธอช่างใจดำ พี่ระกำใจช้ำกำสวน ถ้ายังไม่ตาย ชมชายกลับดงลำดวน สงสารเถิดนะเนื้อนวล หนุ่มเมืองลำดวนจวนใจขาดแล้ว จบแล้วนะครับ ตามน้องกลับศรีสะเกษ ขับร้องโดยพ่อใหญ่นุ นาใกล้ห้วย โบยครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นนักจัดรายการจักหน่อยนะครับพี่น้อง พิเศษสำหรับชมรมผู้สาวเลี้ยงวัวอยู่ที่ทุ่งนานะครับ ทุกๆ ท่านครับพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่เนาะ ก็ฮู้อยู่ดอกพี่น้องว่ามันบ่ดีปานใดนะครับ เป็นไดจึงว่า คือว่านะพี่น้องเนาะ เฮาก็ร้องสู่กันฟังเพื่อเป็นความบันเทิงนะครับพี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาฟังนะครับ มารับชมได้ฟังกันนะพี่น้องเนาะ มันก็หนึ่ง ร้องเพลงในดอกพี่น้องเนาะ มันก็บ่คือลำธรรมดานี่พี่น้อง ลำในดอกบ่มีเสียงแคนนี่แหละ มันก็บ่ม่วนปานใดเนาะ ถึงแม้ว่าลางเทื่อเสียงสิบ่ดีปานใด แต่ถ้ามันมีดนตรีเข้ามาผสมนำแหน่ มันก็น่าฟังขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพ่อใหญ่นุเล่นดนตรียังบ่เป็นพี่น้อง คันเล่นเป็น เล่นกีตาร์เป็นคือจั่งอันช่องอันยุ้ยหงมิวสิกบ่ หรือว่าช่องอันปุ้มเขยอีสานเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเล่นกีตาร์เป็นนะพี่น้อง จั่งช่องน้องสตาร์จั่งซั้นเนาะ เพิ่นเล่นกีตาร์เป็นหลายๆ ช่องนะครับ นักกีตาร์ซ้ายหมู่นั้นเนาะพี่น้อง ที่พ่อใหญ่นุรู้จักเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เล่นกีตาร์เป็นจั่งซี้นะ พ่อใหญ่นุเล่นบ่เป็นก็เลยได้ร้องเพลงในดอกเนาะพี่น้อง ลำก็อาศัยเปิดเสียงแคนจากยูทูบนะครับพี่น้อง มาประกอบกัน แต่นั้นมันก็ยังบ่สละสวย มันเพราะว่าเฮาบ่ได้เรียบเรียงเสียงประสาน เบิ่งว่าดนตรีมันสิเข้ากับเสียงแบบใดจั่งซี้เนาะพี่น้อง พ่อใหญ่นุลำก็ไปเปิดอันนั้นมาใส่เลย ก็เพียงแต่ว่ามันมี ให้มีเสียงแคนดนตรีมาสอดแทรกแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้องเนาะ ก็ฮู้อยู่แล้วว่ามันบ่ปานใดนะครับพี่น้อง ก็ ก็คือพี่น้องเห็นแล้วเนาะ ได้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ความสามารถได้ส่ำนี้ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็หวังว่ามื้อนี้เนาะพี่น้อง เพลงที่พ่อใหญ่นุร้องให้ฟังก็คือสิมีความม่วนบ่มากบ่หลายก็น้อยพี่น้องเนาะ ฝากมาให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนฟัง เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ สู่ผู้สู่คนอยู่ทางบ้านเนาะ บ่ว่าสิอยู่เขตใดก็ซ่ามนะพี่น้อง ทั้งเมืองไทย เมืองลาว ออสเตรเลีย อเมริกา และก็เขตยุโรปนะครับพี่น้อง ก็คือสิอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็คือสิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เว้าไปหลายคลิปมันยาว ก็ขอขอบคุณ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนเนาะครับ ที่เข้ามาฟังพ่อใหญ่นุร้องเพลง ก็เว้าอันนั้นอันนี้สู่กันฟังเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาใหม่น่ะ ก็อย่าสุลืมเบิ่งคลิปจัก 4-5 นาทีก่อนนะครับพี่น้อง ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ่งกลางให้พ่อใหญ่นุเนาะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันและกัน พ่อใหญ่นุกลับไปหาบ่ได้ช้าก็ถ่าแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าซุมื้อนี้อิหยังมันก็เปลี่ยนแปลงไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เฮ็ดตามกฎตามระเบียบของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาจั่งสิอยู่ในสังคมได้ แล้วก็ได้ผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้พ่อใหญ่นุก็คือสิจบส่ำนี้นะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ